สวัสดีครับ มาดูวิธีการปรับแก้ชิ้นงานเวลาเราปริ้นแล้วไม่ได้ Scale ตามที่เราต้องการนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ เราตั้ง Scale ไว้ที่1:100นะครับ กรอบกระดาษที่เราตั้งนี้นะครับ เราก็ตั้งไว้ที่1:100นะครับ แต่พอเวลาที่เราปริ้นออกมาเนี่ยใช้ไม้ Scale วัดแล้วเนี่ยระยะกลับเพี้ยนนะครับ ระยะมัน error ไปนะครับ เรามาดูวิธีการปรับแก้ง่าย ๆนะครับ เรามาลองปริ้นหน้าที่ยังไม่ได้ปรับแก้ก่อนนะครับ ก็คือปริ้นหน้านี้นะครับ กด Ctrl P นะครับ เรียกคำสั่ง plot ขึ้นมานะครับจำหน้านี้ไว้นะครับ ก็ตั้งค่าตามหน้านี้เลยนะครับส่วนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตามแต่เครื่องชนิดเครื่องปริ้นของเรา แล้วก็ plot style ของเรานะครับ ก็คือมีแค่ชื่อเครื่องปริ้นนะครับของแต่ละท่านเป็นชื่อของเครื่องปริ้นอะไรนะครับ แล้วก็ plot style นะครับตำแหน่งนี้นะครับของแต่ละท่านเป็นใช้ plot style ของอะไรนะครับ ก็ปรับแค่ 2 จุดนะครับส่วนจุดอื่นๆก็ปรับแก้ตามหน้านี้เลยนะครับ เรามาลองปริ้นกันเลยนะครับ คลิก Windows นะครับ แล้วก็ครอบที่ชิ้นงานที่เราจะปริ้นนะฮะ กดโอเคนะครับ โอเคนะครับ เรามาลองวัดดูนะฮะ1:100นะครับ 1:100เราจะใช้ระยะจาก 12 เมตรนี้นะครับ แล้วก็วัดตั้งไม้โอเคนะครับ ได้ประมาณ 12.25 นะครับผมจำค่านี้ไว้นะครับ วัด Scale ได้ 12.25 เมตรนะครับ โอเค พอเราได้ระยะ 12.25 นะครับ เราก็หารด้วยระยะจริงนะครับ ก็คือระยะ 12 เมตรนะครับ เท่ากับเราก็จะได้ตัวเลข 1 มานะครับ ตัวเลขนี้ก็คือตัวเลขที่เราจะเอาไป Scale หน้ากระดาษของเรานะครับ ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ REC นะครับ Enter เขียนทับกรอบนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่ง Scale นะครับ เลือกสี่เหลี่ยมที่เราเขียนนะครับ เรียกคำสั่ง Scale ขึ้นมานะครับ พิมพ์ SC นะครับ Enter มาคลิกที่จุดที่เราจะ Scale นะครับลากขึ้นไป แล้วก็พิมพ์ตัวเลขตามที่เราได้นะครับ ก็คือ 1.020833333 Enter เราจะได้ขนาดสี่เหลี่ยมที่ใช้เป็นกรอบในการปริ้นครั้งต่อไปนะครับ เรามาดูว่าปริ้นครั้งต่อไปแล้วระยะของเราถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ปริ้นออกมาแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ Scale ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ1:100วัดที่ระยะเดิมนะฮะ เห็นไหมฮะ Scale ได้ตามที่เรา ต้องการนะครับ นี่ฮะ เป๊ะๆนะครับผม ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ วิธีการปรับแก้หน้ากระดาษแบบง่ายๆนะครับ ส่วนเส้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปตั้งค่าให้มองไม่เห็นนะครับ เวลาที่เราปริ้นนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ วิธีการปรับแก้หน้ากระดาษให้ตรง Scale แบบง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ